เราจะมาบันทึกรายการค้าของวันที่ 29 มกรานะคะ จ่ายเงินเดือนให้กับพนักงานโดยตัดจากบัญชีออมทรัพย์ของบริษัทเข้าบัญชีพนักงานนะคะ เป็นเงินเดือน 50,000 บาท ภาษีหักหน้าที่จ่าย 3,200 บาท และเงินประกันสังคม ส่วนที่หักจากพนักงานคือ 1,500 บาทนะคะ ค่ะ เราจะมาเข้าที่ระบบบัญชีแยกประเภทนะคะ แล้วก็ Workflow นะคะ เราก็เลือกที่ลงรายวันนะคะ เราจะไม่เอา GJ นะคะ เปลี่ยนเป็น PC นะคะ เป็นสมุดรายวันจ่ายนะคะ กดโอเคค่ะ แล้วก็ F3 เพิ่มค่ะ วันที่เป็นวันที่ 29/01/58 นะคะ รายละเอียดนะคะ จ่ายเงินเดือนพนักงาน ขออภัยค่ะ จ่ายเงินเดือนมกรา58นะคะ เสร็จแล้วเรามาที่รหัสบัญชีนะคะ เราจะเลือกบัญชีเงินเดือนและโบนัสพนักงานนะคะ ถ้ารู้รหัสให้ใส่รหัสเลยนะคะ แต่ถ้าไม่รู้ให้ใส่จุดแล้ว Enter นะคะ 5 1 2001 นะคะ จำนวนด้านเดบิต 50,000 นะคะ แล้วก็มาอันที่2เราจะเลือกภาษีเงินได้หักณที่จ่ายนะคะ เหมือนเดิมค่ะ ถ้ารู้รหัสให้ใส่รหัส แต่ถ้าไม่รู้ให้ใส่จุด enter นะคะ รหัส ภาษีเงินได้หักณที่จ่ายนะคะ จะเป็น 201201 นะคะ จะอยู่ฝั่งเครดิตนะคะ ที่ 3,200 บาท แล้วก็ รายการที่3นะคะ จะเป็นเงินประกันสังคม หักณที่จ่ายที่ค้างจ่ายนะคะ ก็รหัส 201203 นะคะ อยู่ฝั่งเครดิตนะคะ 1,500 บาท แล้วก็อีกรายการหนึ่งจะเป็นเงินฝากออมทรัพย์นะคะ รหัสคือ 101202 นะคะ ก็คือเงินฝากออมทรัพย์นะคะ อยู่ฝั่งเครดิตนะคะ ก็คือ 45,300 นะคะ 45,300 จะได้ยอดรวมที่ 50,000 พอดีนะคะ เสร็จแล้วเรามาที่ F7 Link นะคะ กดเพิ่มนะคะ เลือกธนาคาร โอนเงินและอื่นๆ รายการธนาคาร โอนเงินและอื่นๆ เลือกนะคะ ประเภทเอกสาร ให้ใส่จุด Enter นะคะ เลือกที่ TF เลือกที่ TRW นะคะ ถอนโดยการโอนนะคะ วันที่นะคะ ให้ใส่ 29/01/58 นะคะ หมายเหตุนะคะ จ่ายเงินเดือนนะคะ ถ้าผ่านบัญชีธนาคารนะคะ ให้ใส่จุดแล้วก็ Enter นะคะ เลือกที่ออมทรัพย์นะคะ 002 จับคู่บัญชีก็ใส่จุด Enter ได้เลยค่ะ เลือกที่เงินฝากออมทรัพย์นะคะ เสร็จแล้วก็กด F10 บันทึกได้เลยค่ะ แล้วก็เซฟออก เสร็จแล้วเราก็กด F10 บันทึกได้เลยนะคะ อ๋อ ขออภัยค่ะ อันนี้พิมพ์ผิดเป็น 50,000 นะคะ 50,000 บาท ขออภัยค่ะ อย่าใส่ใหม่นะคะ 512001 นะคะ ค่ะ จะเป็นเงินเดือนโบนัสพนักงานนะคะจำนวนเงิน 50,000 บาทค่ะ เมื่อกี้พิมพ์ผิดขออภัยด้วยค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ ขอเช็คลิงก์แป๊บนึงนะคะ โอเค ขออภัยนะคะ ให้เครื่องรันให้นะคะ แล้วก็กดออกได้เลยค่ะ